สวัสดีครับสำหรับลูกค้าพร้ากระเบนดำนะครับผมนี่นะฮะ สินค้าตรงตามปกนะครับ สันหนา 5 มิลนะครับผม นะฮะความยาว นะครับจากตัวมีดนะครับ ถึงด้ามนะครับผม 50 เซนนะครับผม ด้ามนะครับผมเป็น พลาสติกซิลิโคนหนานุ่มนะครับ จับกระชับมือ วันนี้ก็ จัดส่งออกนะครับผม นะครับ นี่นะฮะจะแพ็คไปให้แบบนี้นะครับ นะฮะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะผม เป็นกระเบนดำตัวนี้นะฮะ โทรสั่งได้เลยนะผม 064-630-5206 นะครับผม นี่นะฮะจัดส่งฟรีนะผมราคา390 บาทนะครับ เหมาะมือนะครับผมเบามือมากนะฮะ เป็นเหล็กกล้านะครับผม เหล็กกล้าผสมคาร์บอนนะครับผมแล้วก็เหล็กแมงกานิสนะครับผม นี่ครับ ห่วงจะมีห่วง5รูนะครับผม ท่านไหนสนใจนะผมโทรสั่งได้เลยนะผม หรือติดตามทาง Facebook ได้นะผม เพจอะไรนะ
พร้ากระเบนดำญี่ปุ่น
เพจพร้ากระเบนดำญี่ปุ่นนะครับ Facebook ก็สามารถติดตามได้นะครับผม นะฮะ